ผู้ที่จะเข้าถึง ต้องปฏิบัติ นะ โดยอาศัยลมหายใจ ที่มีอยู่ ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ พระพุทธเจ้าพูดคำว่านิสีติบัลลังกังเนาะ คู่ขาเข้ามาเนาะ คู่ขาเข้ามา ดำรงตนเฉพาะหน้ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเรียกว่าอานาปานสติเนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าหญิงชายเด็กเล็กอะไรเงี้ยเพราะเราหายใจอยู่ตลอดเวลา นะ ลมหายใจนี่แหละคือกายกายหนึ่งมีสติอยู่ในลมหายใจเรียกว่า มีสติอยู่ในกาย พระพุทธเจ้าใช้บาลีคำว่ากายคตาสติ กายคตาสติหมายถึงมีสติอยู่ในกายเนาะ นะ เพราะฉะนั้น ปกติเราไม่ค่อยสนใจ ลมหายใจเท่าไหร่ เนาะ เราคิดว่าลมหายใจมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าบุคคลใด เอาสติมาแนบอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละนะ เราจะเห็นว่าลมหายใจนี่แหละมีกำลังมาก มีความอัศจรรย์มากเนาะ พระพุทธเจ้าเรียกว่า เห็นไหมท่านตรัสว่า บุคคลใดมีสติอยู่กับลมหายใจจิตจะไม่ห่างจากฌานเห็นไหม เรียกว่าเจริญฌานหรือทรงฌานก็ได้ ทรงฌานเนาะจิตทรงฌาน นะ เพราะฉะนั้น การเจริญฌาน เนาะ พูดถึงก็คือมีสติอยู่ในลมเรียกว่าผู้เจริญฌานผู้ทรงฌาน เนาะ นี่ เมื่อจิตหลุดออกจากลมเมื่อไหร่เนาะสติหลุดจากลมเมื่อไหร่มันก็ไปกับความคิดปรุงแต่ง เห็นไหม